กลางทะเลหน้าเมืองพัทยาเช้าวันหยุดของนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง พลิกเป็นนาทีเอาชีวิตรอด เมื่อคลื่นคลั่งซัดเรือเช่าเหมาลำ คว่ำกระทันหัน
แต่นี้พอวิ่งไปถึงครึ่งทางแล้วเนี่ยก็คือมันเกิดคลื่น คลื่นมันมาเลยครับ ไอเราจะเลี้ยวกลับก็ไปไม่ได้แล้วคลื่นมาซ้อนเลยสองลูกเลยเรือเอียงไปข้างหนึ่งแล้วน้ำมันเข้า ลูกสองตบเข้ามาอีกทีหนึ่ง ไปเลยครับลงเลย ตะแคงข้าง แล้วก็คว่ำท้องชี้ฟ้าน้ำมันไหลเชี่ยว แล้วผมก็ดึงไปไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามันตั้งสิบสี่คนก็ลอยคออยู่ประมาณ เจ็ดชั่วโมงครับ ลูกค้าเขาก็ใส่ชูชีพแต่ตัวผมเนี่ยมันฟ้าไม่ทันฟ้าอะไรไม่ทันเลย คือต้องเอาลูกค้าไว้ก่อน ผมจะ บอกเขาว่า เราต้องเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกันนะห้ามห้ามห้ามใครแตกกลุ่มออกไป
คลื่นลมกระหน่ำจนไม่มีเรือลำไหนกล้าแล่นผ่าน จึงไม่มีใครได้เห็นนักท่องเที่ยวที่ติดค้างอยู่กลางพายุ ต้องกอดความหวังรอคอยความช่วยเหลือนานถึงเจ็ดชั่วโมง
หาคนที่อาสาสมัครที่ว่าว่ายน้ำแข็งเพื่อจะเอาเด็กไปอีกสองคนไปขึ้นเกาะแล้วก็ไปโทรศัพท์หาสัญญาณ
เรือนำเที่ยวนะครับอับปางบริเวณใกล้เกาะมารวิชัยนะครับแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police นะครับภารกิจของเราวันนี้นะครับค่อนข้างจะอันตรายประกาศจากกรมเจ้าท่านะครับคลื่นลมแรงเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทางทิศตะวันออกของเกาะดีกว่าเพราะบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีเหตุเรืออับปางบ่อยครับ
มันจะเป็นเรือท้องสองท้องครับเป็นเรือสีขาวคือเขาเขาวิ่งผ่านไป ผมเห็นแล้วว่า น่าจะเป็นเรือเจ้าหน้าที่ แสดงว่าเขาต้องไปรับสี่คนนั้น
เจ้าหน้าที่เข้าไปพบนักท่องเที่ยวสี่คนที่ติดอยู่บนเกาะ ทุกคนอยู่ในสภาพอ่อนเพลีย แต่ยังมีสติพอบอกได้ว่ายังมีเพื่อนอีกหลายคนกำลังลอยคออยู่กลางทะเล
ผมก็ชื่นใจแล้วยี่สิบนาทีสปีดโบ๊ท วิ่งมามีเรือมาช่วยเราแล้วมีเรือมาช่วยเราคือเราแบบสบายใจแล้วอ่ะคือทุกคนปลอดภัยอ่ะ
แต่เพราะทุกวินาทีคือความเป็นความตายไตเรือเริ่มหมดแรง
ไปที่ทางขวาไปที่ทางขวาสามสิบห้าองศา
ลมหายใจเริ่มรวยริน
ผมว่าคือหมดแรงแล้วหมดหมดเลยครับจมลงไปเลย
ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เรือสีขาวลำนั้นก็ฝ่าออกมากลางคลื่น เหมือนมือที่ช่วยให้เขากลับมา
เรือก็มาถึงพอดีเอาเอาไต่ขึ้นไปก่อนเขาบอกไต่ไต่เป็นหนักเลยเขาบอก
ดึงเข้ามา นี่ก็มา
พอขึ้นมาแล้วมันเกิดหนาวมากครับหนาวเหมือนกับเราเราอยู่ในน้ำแข็งอ่ะคือเราแช่น้ำแข็งอยู่อ่ะ
บอดครับอุปกรณ์ครับบอดครับ พับแขนครับพับแขน
ไหวไหมครับไตไหวไหมครับไต
โอเคไหมคะ
รู้สึกตัวไหมครับ
ไข้คุณไข้
เตรียมแจ้งกำลังสายตรวจรถตำรวจท่องเที่ยวคุยทางคุยทางนำผู้บาดเจ็บสู่โรงพยาบาลนำผู้บาดเจ็บสู่โรงพยาบาล
ขอบคุณมากครับจะมาช่วยช่วยผมทันเวลา เพราะว่าถ้ามาช้ากว่านั้นเนี่ย ผมอาจจะไม่มีชีวิตที่มายืนอยู่ตรงนี้ครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกทุกทุกท่านทุกนายนะครับที่วันนั้นที่ร่วมกันไปช่วย ขอบคุณมากครับ
ครับด้วยความห่วงใยของตำรวจท่องเที่ยวพัทยานะครับในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเรือใกล้จะจมหรือว่าเรือเอียงก็ตามทีนะครับข้อแรกพยายามตั้งสตินะครับเกาะสิ่งของที่ลอยไว้นะครับข้อสอง รวมกลุ่มไว้พยายามกลุ่มไม่แตกนะครับ ถ้าอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์มือถือของท่านเนี่ยยังใช้การได้อยู่นะครับให้รีบโทรแจ้งสายด่วนตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับหรือหนึ่งเก้าหนึ่งและในกรณีที่ท่านเนี่ยได้โหลดแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police ไว้นะครับมีปุ่ม เอส โอ เอส สามารถระบุตำแหน่งของท่านได้นะครับเพื่อให้ตำรวจท่องเที่ยวเราเนี่ยสามารถติดตามช่วยเหลือท่านได้ครับ
ทะเลไทยสวยงามและต้อนรับทุกคนเสมอค่ะ แต่ทุกทริปความปลอดภัยต้องมาก่อนนะคะ หากเจอเหตุการณ์ฉุกเฉิน ตำรวจท่องเที่ยวพร้อมช่วยคุณเสมอค่ะ